สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า Go Asean นะครับ เปิดศักราชใหม่นะครับของคิดลึกคิดไกลกับหอการค้าอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้แล้วเมื่อวานนี้ครับ ว่ารายการของเราอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระรวมถึงการคาดการณ์ถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อจะเป็นรายการที่จะอยู่คู่กับประชาชน คุณผู้ชม และโดยเฉพาะผู้ประกอบการทุกท่าน ในการเตรียมความพร้อมกับความผันผวนทางเศรษฐกิจที่รอทุกท่านอยู่ในอนาคตครับ หนึ่งในตัวแปรสำคัญครับที่กำลังจะตามมาในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี อย่างเป็นทางการ ทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้านเสมอครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ อี ซี นั้นถ้าหากมองในด้านลบหน่อย ก็จะมีความเสี่ยงตามมากับผู้ประกอบการของไทย ที่ต้องเจอการแข่งขันที่สูงขึ้น จากผู้ประกอบการต่างชาติในกลุ่มอาเซียนด้วยกันที่จะเข้ามายังเมืองไทยแต่ถ้าหากมองในแง่ดีเองก็จะเป็นโอกาสด้านการค้าการลงทุนอย่างมหาศาลที่ตามมาจาก เอ อี ซี ในช่วงแรกนี้ครับอยากพาทุกท่านไปสัมผัสก่อนครับเกี่ยวกับการค้าชายแดนที่น่าจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มๆจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก่อนอื่นพาไปดูกันก่อนนะครับว่าในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาการค้าชายแดนตามจุดต่างๆรอบประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งพม่าทางฝั่งสปป.ลาว กัมพูชา และมาเลเซีย มีมูลค่าการค้าการขายเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ภาพรถขนส่งจำนวนมากที่เรียงคิวเข้าแถวเพื่อผ่านด่านชายแดนไทยข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านทุกๆวัน คงบอกได้ดีนะครับว่ากิจกรรมการค้าชายแดนมีความคึกคักมากเพียงใด สำหรับการค้าชายแดนแล้ว ลาว กัมพูชา เมียนมา และมาเลเซีย เป็นตลาดการค้าชายแดนที่สำคัญของไทยครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีอาณาเขตติดกับไทยเป็นระยะทางยาวถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ กิโลเมตร และมีด่านผ่านแดนถาวรอยู่ถึง สิบห้า แห่งโดยด่านทางจังหวัดหนองคายนับว่าคึกคักที่สุด เพราะมีอาณาเขตติดกับนครหลวงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของประเทศลาว โดยมูลค่าการนำเข้าและส่งออกรวมของด่านศุลกากรหนองคายในรอบหนึ่งปี นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สูงถึงเกือบ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท นอกจากนี้การค้าชายแดนไทยกัมพูชาก็มีความน่าสนใจไม่น้อย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีมูลค่าการค้ารวมกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท โดยด่านจังหวัดสระแก้วมีมูลค่าการค้าสูงที่สุด และจากข้อมูลของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว พบว่ายอดรวมมูลค่าการค้าชายแดนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สูงถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท แต่หากเปรียบเทียบเฉพาะประเทศในกลุ่มอาเซียนตอนบน จะพบว่าเมียนมาเป็นตลาดค้าชายแดนที่มีลู่ทางสดใส และมีศักยภาพในการเติบโตสูงที่สุด โดยพบว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา การค้าชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา มีมูลค่าเฉลี่ยมากถึงกว่าปีละแสนล้านบาท ซึ่งนับว่ามากที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนตอนบน โดยช่องทางการค้าสินค้าอุปโภคบริโภคที่สำคัญที่สุด ก็คือด่านแม่สอดจังหวัดตาก อย่างไรก็ตามภาพรวมของการค้าชายแดนและการค้าผ่านแดนกับประเทศเพื่อนบ้านทางตอนใต้ของไทยอย่างมาเลเซีย ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดจุดสองห้า แสนล้านบาท เพิ่มขึ้น หกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า ซึ่งตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าการค้าชายแดนและผ่านแดนระหว่างไทยและมาเลเซียไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นการค้ากับเพื่อนบ้านที่มีสัดส่วนสูงเป็นอันดับหนึ่ง ทว่าการค้าชายแดนไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำการค้ากับประเทศที่มีพรมแดนติดกันเท่านั้น แต่หมายรวมถึงการค้าผ่านแดนและการค้าข้ามแดนที่เป็นการส่งออกสินค้าจากชายแดนไปขายยังประเทศที่สาม อย่างเช่นเวียดนาม จีนตอนใต้ และสิงคโปร์อีกด้วย โดยจากการสำรวจของสำนักวิจัยกสิกรไทย พบว่าแม้ในปัจจุบัน การค้าผ่านแดนยังมีมูลค่าไม่สูงมากนัก แต่ว่าในอนาคต การพัฒนาเส้นทางคมนาคมขนส่ง และการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จะเป็นตัวกระตุ้นให้การขนส่งผ่านแดน โดยเฉพาะเส้นทางไทย ลาว เวียดนาม มีมูลค่าการค้าระหว่างกันเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว
กระทรวงพาณิชย์ได้ประเมินเอาไว้นะครับว่ามูลค่าการค้าชายแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาน่าจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท อันนี้คือเกือบครึ่งหนึ่งของงบประมาณรายจ่ายประจำปีเลยนะครับ และคาดการต่อไปครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลค่าการค้าชายแดนก็น่าจะเติบโตขึ้นเช่นเดียวกัน กลายเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท แต่ทีนี้เองก็มีหลายปัจจัยครับที่ต้องรอการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะกฎระเบียบของภาครัฐและโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับ จะพามาพูดคุยกับผู้ประกอบการในพื้นที่ ว่าตกลงแล้วชายแดนของไทยณขณะนี้ การค้าการขายกับประเทศเพื่อนบ้านยังดีอยู่หรือไม่ ยังมีอะไรที่ติดขัดเป็นอุปสรรคอยู่บ้าง และโอกาสที่รอผู้ประกอบการไทยอยู่ เพื่อที่จะคว้าโอกาสทั้งจาก เอ อี ซี รวมถึงการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้ง ห้า จังหวัดก่อนเบื้องต้นเนี่ยนะครับ รอบๆประเทศไทยเนี่ยจะมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจติดตามได้ช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า Go Asean นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ครับในเบรกที่แล้วครับว่าช่วงนี้จะพามาพูดคุยกับผู้ประกอบการในพื้นที่ถึงเรื่องของมูลค่าการค้าชายแดนของบ้านเรารวมถึงโอกาสที่จะตามมาจาก เอ อี ซี และการพัฒนาพื้นที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษผมอยู่กับประธานผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของหอการค้าจังหวัดสระแก้วหรือที่เราเรียกกันสั้นๆนะครับว่าโครงการ YEC คุณเอกชัยล้อเจริญวัฒนชัยนะครับคุณเอกชัยสวัสดีครับ
ครับ
เอามูลค่าก่อนแล้วกันฮะเพราะว่าตอนนี้ผมถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะการส่งออกบ้านเราปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยลูกผีลูกคนมาก
ครับ
จะโตไม่โตแหละแถมยังมีโอกาสติดลบด้วยแต่ว่ามูลค่าการค้าชายแดนเป็นแบบนั้นไหมฮะ
ไม่ครับ มูลค่าการค้าชายแดนของทางด้านสระแก้วนะครับ
ครับ
ยังมีการเติบโตอยู่เรื่อยๆครับ
อืมถือว่าเติบโตอย่างชัดเจนเลยเนี่ยนะฮะมาจากสาเหตุอะไรฮะ
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายส่วนนะครับ อันที่หนึ่งคือภาคเกษตรนะครับ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ภาคพาณิชยกรรมหรือการค้านะครับ
ครับ อืม ครับทั้งสามส่วนเลยแต่ทีนี้การเติบโตของมูลค่าการค้าเนี่ยคือมันมาจากเราส่งออกไปเยอะหรือว่าเรานำเข้ามาเยอะฮะ
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสองอย่างเลยนะครับ เพราะว่าการที่เรานำเข้ามาจากฝั่งกัมพูชา สินค้าก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เราที่ส่งออกไปก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืมครับทั้งการนำเข้าและการส่งออกสินค้าเด่นๆที่เราเห็นเนี่ยมีตัวอะไรบ้างในรอบปีที่ผ่านมาครับ
ตัวนำเข้าใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนำเข้าเนี่ยสินค้าที่เด่นเลยก็คือจะเป็นพืชเกษตรนะครับ
ครับ
ตัวนี้เด่น แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมเห็นที่ล่าสุดจากข้อมูลในจังหวัดเรานะครับ อันนี้จะเป็น ส่วนประกอบของ เทคโนโลยี เช่นกล้องดิจิตอลหรือคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
โดยเฉพาะอุปกรณ์มือสอง
แปลกมากทำไมเป็นแบบนั้นฮะ
ครับ เพราะว่าในตลาดกัมพูชาการเติบโตของตลาดมือสองทางด้านเทคโนโลยีค่อนข้างจะเติบโต
ครับ
ครับ ตรงนั้น
แล้วก็สินค้าเทคโนโลยีด้วยทำไมเรานำเข้ามาจากกัมพูชาฮะ
ใช่ครับ ตรงนี้บางส่วนเราไม่ได้นำจากกัมพูชานะครับ ก็คือเหมือนกับว่าการนำเข้าแต่เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้คือสินค้าผ่านแดน สินค้าเนี่ยบางส่วนจะมาจากจีน
อืม
แล้วก็ผ่านทางเวียดนาม
อืม
แล้วก็กัมพูชาแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทยของเรา
ครับ
บางส่วนเนี่ยก็มาจากเวียดนามเลย และบางส่วนก็มาจากเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น
โอ้โห
ครับ เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งประเทศหนึ่งนะครับที่แบบมีความสำคัญมาก
ครับ
ของโลกเรา เพราะว่าเป็นประเทศที่ยังมีการนำเข้าส่งออกได้อย่าง ฟรีอยู่นะครับ
อืมอ๋อเรานำเข้ามาจากประเทศที่สามประเทศที่สี่ประเทศที่ห้าเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องผ่านมาทางกัมพูชาด้วย
ตรงนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าเขาทำไมถึงต้องมีการผ่านมาทางกัมพูชาฮะ
ปัจจัยแรกคือโลจิสติกเลยนะครับ เพราะว่าปัจจัยในการโลจิสติกที่ทำตรงนี้คือประหยัดต้นทุนและเวลา
อืม ครับ
ครับ ก็คือ การที่มาจากจีนนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยโดยผ่านกัมพูชาบางอย่างเนี่ยสินค้าสมมติเข้ามาอยู่สต็อกหนึ่ง บางบางส่วนต้องไปลงที่เวียดนาม
ครับ
ครับบางส่วนลงกัมพูชาแล้วถึงค่อยเข้ามาไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารเส้นทางโลจิสติกจะมีการบริหารแบบนี้
อืม ครับ ซึ่งก็จะประหยัดต้นทุนกว่าไปนั่งเรืออ้อมมาเนี่ยนะฮะ หรือว่ากระทั่งใช้เครื่องบินมาก็ตามทีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และสินค้าเกษตรที่เรานำเข้ามานี่เป็นตัวไหนยังไงฮะ
สินค้าเกษตรที่นำเข้ามาเนี่ยที่ฤดูกาลนี้นะครับที่ผ่านมา สองถึงสาม เดือนจะเป็นถั่วเหลือง
ครับ
นะครับถั่วเหลืองเนี่ยจะเข้ามาในช่วงแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ
อืม
เพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยมีการนำเข้าจากกัมพูชาค่อนข้างจะสูง
ครับ
และการเติบโตสูงขึ้นอย่างมาก
อืม
แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นฝั่งพม่านะครับตอนนี้กัมพูชาเข้ามามีการ ปัจจัยหนึ่ง
ครับ
ครับและอีกตัวหนึ่งก็คือมันสำปะหลัง ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นปกติในการนำเข้ามา
ครับ
ครับเพราะว่าในชายแดนกัมพูชาเนี่ยเราจะมีมันสำปะหลังมีข้าวโพดนะครับสองตัวที่เป็นตัวหลักในการนำเข้า
ครับ อันนี้คือขาเข้า และทีนี้ขาออกนะฮะ
ใช่ครับ
สินค้าเด่นๆของไทยที่ไปกัมพูชาหรือประเทศอื่นๆ ต่อเนื่องไปมีอะไรบ้าง
ครับขาออกเนี่ยที่ที่จะเห็นเยอะเลยก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป
ครับ
นะครับเพราะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยยังต้องใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าที่มาจากไทยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือ
อืม
ยาสระผมเครื่องใช้ต่างๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือเครื่องจักรทางด้านการเกษตร
ครับ อืม
เพราะว่าการเติบโตการเกษตรค่อนข้างจะเยอะในฝั่งกัมพูชา
รถไถอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับรถไถรถเกี่ยวข้าว อะไรแบบนี้ครับ
อืม ครับ สินค้าเครื่องจักรทางการเกษตร แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นของแบรนด์ไทยเนี่ย กัมพูชายังคงให้ความเชื่อมั่น
แน่นอนครับอันนี้
แน่นอนเลยนะฮะ
ใช่ครับยิ่งยิ่งกว่าจีนอีกนะครับ
ครับ ยิ่งกว่าจีนอีกนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วจากรอบปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เท่าที่คุณเอกชัยได้คลุกคลีมาในพื้นที่ด้วยเนี่ย ติดขัดอุปสรรคหรือปัญหาเรื่องอะไรบ้าง เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้าฮะ
ถ้าเกิดนำเข้าส่งออกสินค้านะครับอุปสรรคนี้จะเป็นเรื่อง เวลา
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องธรรมชาติของที่เรากำลังพยายามแก้กันอยู่นะครับก็คือ เวลาของการเปิดด่านของฝั่งไทยกับฝั่งกัมพูชาไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสที่ได้ไปผ่านที่ ตลาดโรงเกลือนะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยก่อน สิบโมงจะเห็นรถบรรทุกรอเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าปัญหานี้ไม่ได้เป็นที่ฝั่งเรานะครับเป็นที่ว่ากัมพูชายังไม่ได้เปิดเวลา ที่ด่านเขาที่จะให้รถบรรทุกเข้าไป
อืม ครับ
ซึ่งนโยบายตรงนี้ทางฝั่งไทยเนี่ยและฝั่งกัมพูชาเรากำลังมีการคุยกันอยู่ถึงการแก้ปัญหาตรงนี้
อืม ก็น่าจะสามารถหาทางออกร่วมกันที่ดีได้
ใช่
และเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องครับที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดสระแก้วและไม่พูดถึงไม่ได้เลย การพัฒนาเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ
ความคืบหน้าถึงไหนและสำคัญยังไงกับจังหวัดฮะ
ครับเขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดสระแก้วเนี่ยสำหรับ ในจังหวัดเนี่ยมีความสำคัญนะครับ
ครับ
เพราะว่าของจังหวัดสระแก้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเลยคือประตูสู่ เอ อี ซี ทางด้านภาคตะวันออก
อืม
นะครับ แล้วก็ ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย มีการตื่นตัวมากขึ้นนักลงทุน ของไทยได้เข้ามีการไปศึกษาพื้นที่
ครับ
ก่อนหน้านี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ เราก็มีการกำลังดูเรื่องสนามบิน
อืม
ในการเพิ่มตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับนอกจากว่าทางรถไฟที่ทำอยู่แล้วนะครับเราก็มีการเชื่อมทางอากาศด้วยปัจจุบัน
อืม ก็จะมีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่จะไป support ด้านโลจิสติกส์
ใช่ครับ
ให้จังหวัดสระแก้วด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วจุดยืนหรือว่าจุดเด่นของเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สระแก้วเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆอีกสี่จังหวัดของเราจะเน้นด้านไหนครับ
ตรงนี้ของเราจะเน้นเกษตรแปรรูปนะครับแล้วก็ทางด้านอุตสาหกรรม
อืม
ผมขยายความทางด้านเกษตรแปรรูปก่อนนะครับ
ครับ
เกษตรแปรรูปเนี่ย ในฝั่งกัมพูชาเนี่ยถ้าเกิดเราไปศึกษาดูข้อมูลจะมีการทำเกษตรค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
แล้วเกษตรเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติมาลงทุนกัมพูชาค่อนข้างจะสูง
ครับ
ครับ แล้วทำให้มีหลายตัวที่ไทยเราเสียโอกาสเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ยจะมีเรื่องกฎระเบียบโควต้าในการนำเข้าค่อนข้างจะสูง
อืม
ครับเสร็จแล้วก็ทำให้สินค้าบางอย่างเนี่ยไปเวียดนามแต่ไม่ได้เข้ามาไทย
ครับ
ทำให้ทางโรงงานของเราเนี่ยขาดวัตถุดิบ ทำให้เขตเศรษฐกิจพิเศษเมื่อตั้งขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวเอื้อขึ้นมานะครับเพราะว่าการที่มีเขตตรงนี้เกิดขึ้นเราสามารถนำวัตถุดิบเข้ามาได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าวัตถุดิบที่เรานำเข้ามานั้นจะกระทบต่อชาวไร่ ชาวสวนของประเทศเราหรือเปล่า
อืม ครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะฮะ
ใช่ครับเป็นประโยชน์ครับ
ทีนี้ฮะหลายท่านฟังถึงตรงนี้ก็อาจจะสงสัยเหมือนกันว่า คือข่าวเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมีออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ทราบว่าตกลงความคืบหน้าจะจัดตั้งเสร็จเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ครับความคืบหน้าของจังหวัดเราเนี่ยเรามีการคุยกันอยู่ถึงการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ในสิ้นเดือนนี้เราจะมีการ รวมกลุ่มเสวนากันนะครับ ของในจังหวัดสระแก้วและจะมีการเชิญภาคเอกชนภาครัฐ
อืม
ภาควิชาการ
ครับ
ครับแล้วก็ภาคประชาชน
ครับ
ซึ่งเราจะเชิญ ส่วนกลางแล้วก็ส่วน ท้องถิ่นนะครับมาคุยกันถึงประเด็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเพราะว่าประเด็นของเราจังหวัดสระแก้วเนี่ยเราคำนึงถึงภาคประชาชนเป็นหลัก
ครับ
ครับถ้าเกิดจะให้พวกเราภาคเอกชนและภาครัฐจัดตั้งเราก็สามารถทำได้เลยนะครับแต่ว่าจะไปเหมาะสมกับประชาชนไหม
อืม ต้องให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนในพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
อยากให้คุณเอกชัยแนะนำหน่อยครับว่ามีธุรกิจไหนที่น่าจะเป็นโอกาสบ้างสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปทำธุรกิจที่สระแก้วฮะ
ครับ ถ้าเกิดตอนนี้ธุรกิจที่สระแก้วเนี่ยจะเป็นพวกสินค้า ผ่านแดนนะครับ
ครับ
ครับจะเป็นพวกสินค้าที่เห็นในตลาดโรงเกลือทั่วไป
ครับ
ครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างหนึ่งที่น่าไปลงทุนที่ผมแนะนำก็คือในฝั่งกัมพูชา
อืม
โดย ผ่านทางสระแก้วนะครับ ในทางกัมพูชาเนี่ยที่น่าลงทุนตอนนี้ก็จะมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่ผมเล่าขึ้นไป
ครับ
ครับโดยที่ว่าสินค้าพวกเนี้ย ในทางกัมพูชาเนี่ยยังมีความต้องการสูง มาก
อืม
ที่ ไทยยัง ให้ไม่เพียงพอ
ครับ
ครับเพราะว่าเวลาเราไปเปิดดูตลาดในฝั่งนู้นนะครับในเทศกาลหลายอย่าง สินค้าของไทยหมดเร็วมาก
เป็นที่ต้องการมากเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดโรงเกลือเนี่ยเรามีการเติบโตขึ้นในทางด้าน
โอ้โห
warehouse
ครับ
ครับเพื่อมีการรองรับในการบริการ
อืม
เป็นโกดังสินค้าก่อนที่จะส่งเข้าไปฝั่งกัมพูชาค่อนข้างจะสูง
ครับ สุดท้ายนี้ครับสั้นๆ อยากให้คุณเอกชัยพูดถึงบทบาทหน้าที่ของ YEC หน่อย ว่าบทบาทของ YEC ทำอะไรบ้าง
ครับบทบาทของ YEC เนี่ยคือกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่
ครับ
นะครับที่เราเข้ามาในการทำงานส่งเสริม กับหอการค้าตรงนี้และรวมไปถึงเศรษฐกิจในจังหวัดเราด้วยโดยที่เราจะมาทำกับคน รุ่นใหญ่ที่ผู้มีประสบการณ์มาแล้ว
ครับ
โดยที่ว่าเรามีการคุยกันและมีการทำให้สอดคล้องกันโดยที่ผู้ใหญ่อาจจะให้นโยบายมาและกลุ่มคนรุ่นใหม่มีการที่จะช่วยกันผลักดันตรงนั้นให้เกิดขึ้น
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ภาพรวมของการค้าชายแดนของบ้านเรานะครับ แม้ว่าการส่งออกภาพใหญ่ของประเทศอาจจะดูไม่ดี แต่ว่ามูลค่าการค้าชายแดนยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเป็นโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแชมเบอร์ ดอท โอ อาร์ จี หรือเข้าไปคลิกไลค์นะครับสำหรับ Facebook ของหอการค้าครับ ที่ Facebook แล้วก็ slash Thai Chamber นะครับ วันนี้ทางรายการขอขอบพระคุณมากนะครับ ประธาน YEC จากจังหวัดสระแก้วคุณเอกชัยครับ ขอบพระคุณครับ หมดเวลาของคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า Go Asean แล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ผมโมไนทีมงาน แล้วก็คุณเอกชัยลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ